คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ และในช่วงนี้ถ้าคุณผู้ชมเองมีคำถามทุกเรื่องนะคะเกี่ยวกับประกันสังคมหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวทีมงานขึ้นหน้าจอให้เลยค่ะ 023383837-9 โทรเข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 11 นาฬิกานะคะ
ครับยังอยู่ในเรื่องของสำนักงานประกันสังคมนะครับให้ทุนการศึกษาแพทย์และพยาบาลนะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงแพทย์อาชีวเวชศาสตร์
ค่ะ
เวชศาสตร์ค่ะ
นะครับ
ค่ะก็จะให้ถึงจุดเลยว่าให้6ทุน
โอ
6 ทุน
ค่ะ
้
ทุนละ 330,000 บาท
ค่ะอันนี้ 6ทุนนี่คือต่อปีการศึกษาต่อเทอมหรือไงคะเป็นหลักสูตร
ค่ะ เป็นหลักสูตรเพราะว่าหลังจากที่คุณหมอเขาจบมาแล้วเนี่ยเขาจะไปศึกษาต่ออะไรก็มักจะเป็นคอร์สคือเป็นชุดๆนะคะสำหรับเฉพาะกรณีนี้นะคะก็เป็นการอบรมแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ซึ่งจะให้ทุนละ
ครับ
330,000 บาท
330,000 บาท
ค่ะ
อันนี้เป็นทุนในการเรียน
เป็นทุนในการเรียนอาชีวเวชศาสตร์
เนี้กี่ปีฮะ
คือถ้าหากว่า เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัย
ครับ
นะคะโรงเรียนแพทย์เนี่ยก็มาขอทุนได้
ค่ะ
ค่ะก็ตรงนี้ก็มีคนสมัครมาแล้ว
เดี๋ยว หลักเกณฑ์เดี๋ยวเรามาพูดกัน
นะคะว่าจะขอทุนได้อย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มีสายจากทางบ้านนะคะมาจากจังหวัดนครพนมคุณภราดรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ คุณภราดรปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
มีคำถามอะไรคะค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะสอบถามกองทุน ชราภาพอะครับตอนนี้คือ
ค่ะ
ผมยังไม่ทราบว่า หลักเกณฑ์ในการหักมันหักเข้ากองทุนชราภาพกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่หักจาก ทั้งหมดอะครับ
ค่ะ
หักจากตัวลูกจ้าง 3% ของเงินเดือนของคุณภราดรค่ะแล้ว นายจ้างให้อีก 3% นะคะเป็น 3% บวก 3% เป็น 6% ของนายจ้าง
ครับ
3 ของคุณภราดรเอง 3
อ่า
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะ
และทีนี้ คิดเป็นตัวเลขอะครับก็คือสมมุติว่าผมเพดานเงินเดือนมันแม็กซิมัมแล้ว15,000อย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
คิดเป็นตัวเงิน เดือนเท่าไหร่ครับ3%เนี่ย
เดี๋ยวเอากราฟิกขึ้นมาอีกทีครับ
ค่ะ <laughs> เอา 15,000 นะคะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ เงินเดือน 15,000 ดูที่ฐานเงินเดือน 15,000 นะคะช่อง
ขวาสุด
ช่องขวา
ขวาสุด
นะคะ
สุดฮะ
นะคะถ้าหากว่าส่งครบนะคะ180 เดือนหรือว่า15 ปีเนี่ยก็จะ ได้ที่ 3,000 บาท นะคะ
ค่ะอันนี้เป็นเงื่อนไขแรกเลยนะคะ 3,000
ครับ
อันนี้เป็นบำนาญนะคะ
บาทแต่ว่า ค่ะคุณภราดรตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
อะไรฮะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
35 ปีครับ
โอ้เพิ่ง 35 เอง
โอ้ยังอีกนาน <laughs> ก็อยากให้สะสมบำนาญดีกว่าแต่ถ้าหากว่าเป็นเงินบำเหน็จนะคะหมายความว่าคุณภราดรเนี่ยส่งเงินไม่ถึง15 ปี ก็จะได้ส่วนของนายจ้าง 3% กับส่วนของคุณ 3% เนี่ยทุกบาททุกสตางค์สะสมแล้วก็คืนคุณทั้งหมดพร้อมด้วยดอกเบี้ยรายปีที่ทางประกันสังคมไปทำดอกผลให้
โอเค โอเคเดี๋ยวผมมีคำถามหนึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่รัฐบาลเขา
ค่ะ
ลด จำนวนเงิน
สมทบ
สมทบอะครับ
ครับปีนี้ฮะ
ค่ะ
คือส่วนนี้
ปีนี้ค่ะ จะ
มันจะมีผล
กระทบไหม
คือพวกผมมันไม่ได้เกี่ยงว่าส่ง มากส่งน้อยคืออยากส่งแม็กซิมัมเพราะว่าจะได้หักเข้า
อ๋อ
เข้าใจคุณ
กองทุน
อยากได้เงินก้อนใหญ่ๆเออ
ภราดร เข้าใจคุณภราดรค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นปี 56 เนี่ยทางรัฐบาลลดให้เหลือ
อ่า
4% ถูกไหมคะ
ครับ
3% ยังคงเป็นเงินชราภาพเหมือนเดิม
อืม
รัฐบาลลดให้คุณในส่วนที่ 1.5
3% ทีนี้มัน 3% ซึ่งมัน 3%จาก มันซึ่งผมมองว่ามันต่ำลงอะครับ
จะไปต่ำลงได้ยังไงคะ
ไม่ต่ำเท่าเดิมฮะ
เท่าเดิมค่ะ
เท่าเดิมนะคะ
เพราะไม่ได้ลดเปอร์เซ็นต์ลงเลย คุณถ้าสมมุติว่าคุณเงินเดือน10,000เนี่ยคุณส่ง300เนี่ยจ้างก็ให้คุณ300ก็เป็น600 พอมาปีนี้
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไอ้ที่มันโชว์ในสลิปก็คือ เดือนละ ตอนนี้ 600
300
ตอนนี้ 650 ถ้าอยู่ที่ 15,000
ครับ
นะคะ ซึ่งเงินที่
750ที่อยู่ที่ 15,000แต่ตอนนี้ลดเปอร์เซ็นต์เหลือ
ตอนนี้ลดเปอร์เซ็นต์
อ่า
650ค่ะค่ะ
ค่ะ 650 เนี่ยคือ3 คือ 3%เนี่ยเข้าเงินกองทุนชราภาพแน่นอน ถูกต้องไหมคะอาจารย์เพราะว่าเงินไม่ได้หักออกเลย
ค่ะก็คือ 600 เข้า600
อืม
<laughs> เหลือ50 บาทเองที่เจ็บป่วยทุพพลภาพตาย
ค่ะ
ไม่จากแต่ก่อนมัน700
คลอดบุตร
ใช่ครับใช่ครับ
ใช
750
่
750
ครับ
เอาอย่างนี้คุณภราดรคือหมายความว่าเงินส่วนที่รัฐบาลลดเนี่ยไม่ได้ลดเงินสมทบในส่วนของลูกจ้างที่จะสะสมเป็นเงิน
แล้ว
ยังเป็น 300เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ชราภาพของคุณ ถูกต้องค่ะ รัฐบาลจะลดในส่วนที่เป็นเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพตายลดลงมาตรงนี้ค่ะคือ
อ๋อ ในส่วนชราภาพนี่ยังเท่าเดิมใช่ไหมครับ
ยังเท่าเดิมค่ะคือรัฐบาลยอมแบกภาระตรงนี้ไว้เองคือว่ามันขาดทุน
ครับ ครับ
<laughs> นะคะแต่ว่า
ครับครับ
เพื่อช่วยเหลือเยียวยาประชาชนเนี่ยรัฐบาลก็เลยลดเงินให้ส่วนเงินที่ลดนั้นรัฐบาลเจ็บเอง
ครับ
ค่ะ
จ่ายเพิ่มให้เองค่ะ
อืม
ครับ
อ๋อผมนึกว่า
เงินเท่าเดิมนะคะ
จะไอส่วนเปอร์เซ็นต์ที่แบ่งไปสมทบกองทุนชราภาพจะลดไปด้วยนะครับคือ
อืม ไม่ลด
ไม่ฮะไม่ครับ
ที่
ค่ะ
ขอบคุณมากคุณภราดรที่สนใจแล้วก็ถามเรื่องนี้ขึ้นมาคืออาจารย์
ค่ะ
เพราะว่า
นะ
ที่ผมทำงานก็คือเพดานมัน ก็คือมันเลยแม็กซิมัมทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
เลย 15,000 ทุกคนเพราะนั้นส่ง750อยู่ทุกคน <laughs> ใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้เงินตรงนี้ไปเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะเท่ากับว่าไม่ได้ลดเลย
ค่ะ
แปลว่าคุณภราดรกับ ผู้ประกันตนที่เนี่ยรู้เรื่องดี
แล้วทีนี้ พวกผมไม่ได้มี คือไม่ได้อยากลดไอการจ่ายสมทบนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คือที่บอกตรงๆว่า ผมอยู่บริษัท บริษัทเนี่ย เขาออกให้หมด
ครับ
อย่างแต่ก่อนเขาออกให้หมด1,500ทีเดียวครับ คือลูกจ้างไม่จำเป็นต้องออก
ไม่มาหักเงินเดือนลูกจ้างว่างั้นเถอะ
ไม่หักไม่หักครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เขาจ่ายทั้งส่วนของเขาและส่วนของเราด้วย
อ๋
ค่ะค่ะค่ะ
อื มๆๆ
อค่ะ
ครับ
ก็สบายใจได้นะคะ
ครับ
เงินที่เข้ากองทุนชราภาพเนี่ยไม่ได้ลดหายไปไหนนะคะ คุณภราดร
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าลูกจ้างรู้ว่าส่งเข้าไป
เมื่อสัก
เท่าใดเนี่ยส่งมากได้มากเนี่ย
ครับ
อืม
ก็จะทำให้ระบบของเราเนี่ยตรงขึ้นเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่ามีหลายกรณีทีเดียวที่บางทีลูกจ้างเงินเดือน10,000แต่ลูกจ้างก็บอก 6,000
อืม
อื
15,000 ก็บอก
มๆ
จะได้โดนหักแค่ 6,000
10,000จะได้หักน้อยๆ
อืม
แต่คราวนี้ถ้าหากว่าอย่างคุณมีลูกจ้างอย่างคุณพระดอนเนี่ยทราบว่าส่งเข้าไปสะสมเยอะ
เออ
ครับ
เนี่ยมันก็คือคืนกลับมาเยอะ
อยากส่งเยอะ
ค่ะ
พอส่งเยอะปุ๊บนายจ้างก็ส่งเยอะเหมือนเราเรา
อืม อืม
เออ
ส่งน้อยนายจ้างก็ส่งน้อยเหมือนเราเนี่ยอันนี้คือจุดตรงนี้ที่ประกันสังคมออกแบบไว้ว่าเพื่อจะให้นายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยตรวจสอบกันเองได้
ค่ะ
ครับ
ให้มันตรงนะคะคือเงินเดือนเราเท่าไหร่ก็ส่งตามนั้น
อืม
ครับ
นะคะไม่ใช่เงินเดือน10,000แล้วก็บอกว่า 3,000 4,000 อะไรอย่างนี้มัน
อืม
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ก็ต้องมีการตรวจสอบกันอยู่ดีค่ะค่ะ
ครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงแพทย์อาชีวเวชศาสตร์ 6ทุน
ค่ะ 6ทุน
ทุนละ330,000บาท
ถูกต้องค่ะคราวนี้ช่วงระยะเวลาของการสมัครเนี่ยก็ตั้งแต่มกรามาแล้ววันที่2จนกระทั่งวันนี้ค่ะวันสุดท้าย31พฤษภา
ครับ
โอ้โ
อืม
เนี่ยแหละค่ะ
ฮทันไหมคะเนี่ย เหลือเวลาอีกกี่ชั่วโมง
เราเคยมาพูดทีหนึ่ง
เอออ๋อใช่ๆเคยบอกทีหนึ่งแล้ว
เราเคยมาพูดทีหนึ่ง อา
เคยบอกทีหนึ่งแล้วแล้วก็ตอนนี้ที่รายงานมานี้ก็มีคนมาสมัครแล้วค่ะเกินกว่า6ทุน
ครับ
อ๋
เดี๋ยวก็คงจะ
อืม
อ
ต้องมีการสัมภาษณ์นะคะ
ครับ
ค่ะ
ว่า คุณหมอเหมาะที่จะเรียนอาชีวะอนามัยตรงนี้ไหมใครจะได้เนี่ยก็มาสัมภาษณ์กันอีกทีแต่ว่า
อืม
อืม
ประกันสังคมก็มีหลักเกณฑ์ค่ะ คือถ้าเผอิญคุณหมอเนี่ยเป็นลูกของผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพ
ครับ
อ๋อ
อันดับหนึ่ง
ได้สิทธิ์เลย
ได้สิทธิ์
อื
อื
ม
พิจารณาก่อนคนอื่นนะคะ
ม
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ลูกผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพก็ต้องเป็นลูกผู้ประกันตนละ
อา
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ข้อที่2แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็น
ครับ
แล้วแต่จะสัมภาษณ์นะคะว่า
อืมอันนั้นก็
อืม
สนใจเรื่องตรงนี้ทั่วไป
ทั่วไป
ค่ะ
ค่ะทีนี้มาเรื่องของพยาบาลบ้าง
พยาบาลอาชีวะอนามัย
อนามัยค่ะ
ค่ะ
อา
ที่จริงแล้วเนี่ยการเรียนวิชาพยาบาลอาชีวะอนามัยในหลักสูตรพยาบาลเนี่ยอาจารย์ตู่ก็เป็นครูพยาบาลอยู่เนี่ย
ครับ
มีสอนประมาณ4ชั่วโมงถึง6ชั่วโมงเองตลอด
ค่ะ
อืม
หลักสูตร4ปีที่เรียนมาเนี่ยนะคะเพราะ
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไปเรียนวิชาพื้นฐานวิชาที่เกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยมันก็เยอะแล้วอ่ะ4 ปีเบียดกันมาเรียนเยอะแยะมากก็เลยได้วิชาการพยาบาลอาชีวะอนามัยเนี่ยประมาณ4ชั่วโมง6ชั่วโมงเท่านั้น
ครับ ครับ
นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวพวกนี้แต่คราวนี้ ในประเทศที่เป็นประเทศอุตสาหกรรมเนี่ย กฎหมายเขาก็กำหนดประเทศเราก็กำหนด